วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นายวัฒนบุตรสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนโพนพิทยาคม ได้มอบหมายให้นางกองใจสิริกุล เป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยมีนายภัทรชัยอุดมรัตน์ หัวหน้างานบริหารทั่วไป เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารีจำนวน 135 คน เข้าร่วมประกอบพิธี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงพระราชทานลูกเสือไทย และแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ณ สนามโรงเรียนชุมชนโพนพิทยาคม
พระองค์ไว้ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึกนึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชา ก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทย เทิดเกียรติพระองค์ไว้ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึกนึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทย เทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทย เทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี